ว่าความเชี่ยวชาญของวัสดุหรือสินค้าและบริการตอนนี้เป็นยังไงแต่สิ่งที่อยากได้มากกว่านั้นคือ vision ที่มองไปข้างหน้าว่าแวดวงอุตสาหกรรมตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว เด็กจบใหม่ไปควรต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้างค่ะ ท่านแรกก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับก็ได้รับฟังอาจารย์วิว ตอนที่ติดต่อมา ก็ ก็คิดอยู่ว่าจะให้เราทำอะไร แล้วก็ เราก็เห็นนะเห็นด้วยว่าอยากให้ ทางภาคการศึกษา ได้ เข้าใจบริบทของผู้ประกอบการ เราก็ ที่ผ่านมาเนี่ย ทางมหาลัยก็ได้ใช้สินค้าเรามากมายแล้วแต่ไม่มีใครรู้เลย ได้แต่บอกว่าอ๋อมันทำจากอะไรก็ไม่รู้
รู้ว่ามันมีอะไรไม่รู้คล้ายไม้แต่ว่าจริงมันเป็นอลูมิเนียมนะคะ
ครับก็ก็พอดีอาจารย์วิวติดต่อเราก็แจ้งไปทางผู้บริหารก็ ซี อี โอ เอิญท่านเป็นศิษย์เก่าด้วยจบคณะสถาปัตย์ลาดกระบังส่วน เอ็ม ดี ก็จบวิศวะลาดกระบังท่านบอกโอ้เต็มที่เลยเพราะว่าจริงแล้วเฟรมไลน์เนี่ยเราก็เป็นบริษัทคนไทย เราเป็นผู้ผลิต ทางด้านวัสดุตกแต่งอาคาร โดยเอาอลูมิเนียมมาแปรรูปแต่ตกแต่งอาคารเนี่ยเราตกแต่งในเชิงสถาปัตยกรรม เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องสวยเรามองในเรื่องของ ผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้ต่างๆจากการใช้วัสดุเหล่านี้ ว่า มันช่วยในอาคารอะไรมีความ ลดพลังประหยัดพลังงานการความร้อนแล้วก็สิ่งสำคัญตอนนี้เรามองในเรื่องของความยั่งยืน ก็คือต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเอ็มไลน์เนี่ยเรามีประสบการณ์เนี่ยยี่สิบหก ปีในการเอาอลูมิเนียมมาแปรรูปหลักๆก็คือเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิต ซึ่งตอนนี้หลักๆก็จะมีไส้ที่เป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกธรรมดาแล้วก็เป็นพลาสติกที่ไม่ลามไฟ แต่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราทำออกมาใหม่คือเป็นอลูมิเนียมไส้รังผึ้งที่ใช้ที่โรงพยาบาลลาดกระบังซึ่งคนภายนอกจะดูไม่รู้เลยตรงกลางมันเป็นรังผึ้ง พอมันเป็นรังผึ้งแล้วทำไมต้องใช้เพราะว่า มันช่วยในเรื่องของความเบา ลดโครงสร้างสังเกตการยึดติดเนี่ยจะเป็น prefab จะไม่มีโครงเลยเพราะตัวมันยังเป็น structure ตัวมันยังมีความแข็งแรงแล้วก็ finishing สามารถทำได้หลากหลาย เรามีระบบการ coat สีที่สามารถเลียนแบบธรรมชาติ จะเป็นลายหิน หินต่างๆลาย stone หรือว่าเหล็กที่เป็นสีสนิม หรือจะเป็นสีเหลือบอีเดียมทำได้หมดลายไม้คือตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว แต่พอเรามองย้อนกลับมาว่าอ่ะแล้วทางผู้แบบรู้ไหมก็ไม่รู้ เราก็ต้องใช้วิธีเข้าไปไปหา แล้วถามว่านักศึกษานี่ ที่ผ่านมาก็คือเป็นลักษณะมาเยี่ยมชมกิจการเราไปชมออฟฟิศไปเยี่ยมชมโรงงานทางอะไรวางไป แต่เหมือนกับว่าปีหนึ่งครั้งเดียว มันก็เลยมองว่าไอ้ที่ที่จะทำเราจะเอาความรู้ที่เรามีทั้งหมดหรือนวัตกรรมต่างๆ มาถ่ายทอดให้นักศึกษาได้เรียนรู้ เพื่ออะไรเพื่อเขาจะรู้ว่าอ๋อเทคโนโลยีตัวนี้ไปขนาดนี้แล้วนะเขาจะไปต่อยอดอะไร หรือบางทีเราอาจจะได้ไอเดียจากเขาเพื่อให้เราไปพัฒนา เพราะว่าเรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ด้วย แล้วเราก็จะทำ Training Center ด้วยทำ Training Center เพื่ออะไร เพราะเรามีของที่ดีแล้ว แต่ถ้าคนเอาไปใช้ไม่เป็นก็มีปัญหาอีก เช่นช่างผู้ติดตั้งติดตั้งไม่ถูกวิธีเราเลยต้องทำพอทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี่ยพอทางมหาลัยเปิดโอกาสเนี่ยเราก็เลยยินดีที่จะเข้ามาร่วม ก็คาดหวังว่าทางมหาลัยจะเปิดโอกาสให้เราเข้ามาร่วมมือได้อย่างเต็มที่เราพร้อมครับก็ขอบคุณมากครับ
แน่นอนมากๆซึ่งต้องขอบคุณเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นเจตนารมณ์อยู่แล้วว่าเวลาที่อาจารย์เขาสอนเนาะมันไม่เหมือนน่ะแบบยกตัวอย่างสเปคลงไปในแบบว่าอลูมิเนียมแต่ทำสีหรือทำผิวเคลือบเหมือนไม้อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องไปเดินดูจริงๆแม้กระทั่งตัวจอยตัวอะไรที่เราทำความเข้าใจอยู่เนาะก็มีความเฉพาะที่ต้องเห็นของจริงมากๆงั้นเดี๋ยวขอรอบแรกประมาณนี้ก่อนคือแนะนำของตัวเองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรอบสองค่อยมาถามเรื่องทิศทางในอนาคตกันขอเชิญทางไอโซวอลเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีคณาจารย์นะครับ แล้วก็ผู้ร่วมงานนะครับทุกท่านนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนนะครับของบริษัทไทยอสวนะครับ ก็มาแทน ซี อี โอ คุณวรเดชก็มอบหมายมาให้ผมดูแลนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ให้พื้นที่สำหรับ ไอโซวเนาะซึ่งบางคนเนี่ยรวมถึงเด็กๆนักศึกษาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้จักว่า ไอโซวมีอะไรบ้าง ไอโซวคืออะไรใช่ไหมครับ
เออเนี่ยถามเลยไอโซทำอะไร
ใช่ไหมครับซึ่ง ไอโซวเนี่ยเป็นบริษัทที่มีมานานแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แพร่หลายมาก ซึ่งหลักๆเดิมๆเนี่ยผนัง ไอโซวเนี่ยก็คือเป็น insulation ตรงกลางจะเป็นโฟมใช่ไหมครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของแผ่นเหล็ก หรือว่าอาจจะใช้เป็นพวกแคลเซียมซิลิเกตก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยเดิมเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยคือเอามาสร้างเพื่อทำผนังห้องเย็นนะครับ แต่เนื่องจากนวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็มุ่งสู่ในเรื่อง architecture มากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นการดีไซน์ที่เข้ามากับพวก modular house นะครับ ก็คือเป็นพวกกลุ่มบ้านนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ ไอโซวเนี่ยก็คือเนื่องจากตัวกลางมันเป็นโฟมใช่ไหมเป็น insulation แล้วก็ผนังของเขาเนี่ยเป็นเป็นโลหะนะครับ ก็คือจะใช้ทดแทนโครงสร้างได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องการอุณหภูมินะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของตัว ไอโซวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์หลักๆเนี่ยจากที่เราได้ร่วมงานกับอาจารย์นะครับอาจารย์บิวแล้วก็อาจารย์บิ๊กแล้วก็ทีมคณาจารย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอาคารเนี่ยพอมาใช้ตัวเนี้ยก็สามารถประหยัดค่าไฟได้ ใช่ไหมครับ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากพอ Isowall เดิมๆเนี่ยที่มันเป็นแค่ห้องเย็น อ่าตอนนี้เขาก็เริ่มมาเป็น modular house ก็คือจะเริ่มมีดีไซน์ของอ่า surface หรือว่า skin เนี่ยที่เป็นแผ่นเหล็กเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับก็อาจจะมีเป็นแบบพวกวินเทจที่เป็นผนังสนิมอ่าผนังสีนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ขึ้นมีดีไซน์ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ บางคนอาจจะมองว่าตรงกลางเป็นโฟมเนี่ยมันเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอ่ามันเป็น e-waste เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงในในส่วนของผมที่คืออยู่ในทีม develop เนี่ยนะครับ ก็มองว่าไอ้ตัวโฟมที่เป็น อี พี เอส เนี่ยมันสามารถ reproduct หรือว่า reprocess ของมันกลับมาได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เคยปรึกษากับอาจารย์บิ๊กนะครับว่าสามารถเอาโฟมเนี่ยหลอมกลับมาเป็นเม็ดพลาสติกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาสามารถเป็นรีไซเคิลซึ่งเราจะทำครบ loop เนี่ยเป็น upcycle นะครับซึ่งเราจะไม่ต้องรีไซเคิลไปละก็คือเหมือนว่าองค์กรก็จะรับผิดชอบในส่วนของการผลิต แล้วก็ในการดูแล waste ตรงนี้ให้มันสามารถ reunion ได้อย่างครบวงจรครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ได้ในร่วมในส่วนของอาคารนี้ครับผม
ดีมากๆต้องขอบคุณล่วงหน้าอีกครั้งนะคะ ก็จริงๆถามว่ารู้จัก Isowall ตอนไหนเนอะ ครั้งหนึ่งเคยไปเยี่ยมโรงงานทำแบตเตอรี่ อี วี อ่ะ ก็มันก็ต้องผนังที่เรียกว่าเขาไม่เสี่ยงอ่ะก็คือทั้งกันฝุ่นกันความร้อนเข้ามากันความเย็นออกไปอุณหภูมินิ่งๆได้และประหยัดขึ้นรูปทีเดียวเลยโครงสร้างไม่เยอะอะไรเงี้ยก็แบบเออเราก็ ไม่ต้องถามเรื่องว่าเอ๊ะไอ้สเกลแค่เนี้ยเมื่อกี้พันกว่าตารางเมตรเนี่ยข้างในแค่ห้าร้อยกว่าตารางเมตรเนี่ยก็เนี่ยทั้งสองเจ้าเนี่ยเรียกว่าทำงานสเกลใหญ่กันมาทั้งนั้นและนี่ก็คือ Isowall นะคะงั้นเดี๋ยวขอขยับมาทางซ้ายของทุกท่านนะคะ พี่สายฝนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีอาจารย์แล้วก็
ค่ะ
ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะก็
ค่ะ
เอส เจ เจ ก็จะเป็นผู้ผลิต Metal Sheet อะค่ะก็ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็คนอาจจะรู้จักในด้านหลังคาใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ Metal Sheet มันเรามีนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งแบบ สามารถเอาไปทำกับผนังหรือว่าระแนงหรืออะไรคือได้เยอะค่ะแล้วก็ส่วนตัวหลังคาเราก็จะมีนวัตกรรมอะค่ะ ที่เป็น innovation ที่ช่วยระบายอากาศแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเราก็จะเน้นงานโปรเจกต์งานโครงการแบบ ซี พี โอ กระทิงแดงคาราบาวแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรเจกต์ใหญ่ๆส่วนมากก็ ตอนหลังนี้ พอนวัตกรรม Metal Sheet มันเกิดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเราก็มางานบ้านงานแบบ หลายๆเข้าอุตสาหกรรมเลยอยากก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ เกียรติแล้วก็ให้เข้ามาแนะนำ product ให้น้องๆในคณะสถาปัตย์และคณะวิศวกรรมในในมหาลัยรู้จักอะค่ะก็เรามีนวัตกรรมใหม่ๆค่อนข้างเยอะค่ะอยากให้มาโปรโมท
โอ้
ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ ต้องขอบคุณด้วยค่ะคือทุกท่านเนี่ยนอกจากเป็นซัพพลายเออร์หรือ partner เนาะมองว่าเป็นอาจารย์นะคะที่ท่านมีประสบการณ์มีของก็มาช่วยสอนเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวฝนขอขอบคุณพอดีฝนดูพื้นที่ ของ ที่จะก่อสร้างก็ค่อนข้างจะใหญ่อะค่ะฝนก็มองดูว่าอุ้ยมันค่อนข้างใหญ่ฝนก็เลยมี
อืมอืม อืมอืม
partner ที่แบบ
อ๋อค่ะ
ทำงานด้วยกันก็กับ BlueScope อะค่ะก็บอกว่ามา
ขอบพระคุณ BlueScope ล่วงหน้า
ร่วม ช่วย ช่วยกันเพื่อจะได้งานโปรเจกต์นี้จะได้ไปราบรื่นแบบสนับสนุนทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลุ่มฮาร์โมนีก็ขอบคุณมากๆที่
อ่า ค่ะ ค่ะ
เผื่อจะมาสนับสนับสนุนอะไรเพิ่มนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ได้เลยก็ ตั้งใจไว้อย่างนี้เลยค่ะวันนี้คือเป็นรายแรกเนาะที่ให้การสนับสนุนมาก่อนแต่ว่าเมื่อ อาคารนะคะเริ่มแค่เริ่มเนี่ยเราคงต้องจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณ partner ที่กำลังเข้ามาอีกเจ็ดรายนะคะที่ให้ความสนใจเมื่อกี้มี lighting ด้วยซึ่งตอนนี้เราขาด lighting อยู่นะคะคือมีแต่ตัวอาคารยังไม่มีระบบไฟฟ้านะคะ ค่ะเอาละค่ะมาที่อีกท่านหนึ่งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะวัสดุนิยมอ่าแนะนำได้เลยค่ะ
ผมผมวิทย์ วิทย์นะครับศิริวิทย์นะครับเอ่อจากวัสดุนิยมนะครับเอ่อวัสดุนิยมเราคือบริษัทที่เอ่อเอ่อ จัดจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้ จริงนะครับซึ่งสินค้าหลักๆของเราก็จะเป็นตัวพลาสติกคอมโพสิตนะครับแล้วก็ตัวอลูมิเนียมพลาสติกคอมโพสิตนะครับซึ่ง จริงๆแล้วกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกคอมโพสิตเนี่ย ก็อยู่ในตลาดบ้านเราจริงก็ร่วมสิบสิบกว่าปีแล้วเพียงแต่ว่าจนจนมาถึงทุกวันนี้ก็ก็ยังมีความท้าทายเพราะว่าก็ยังมองว่าเป็นจัดอยู่ในกลุ่มของวัสดุ นวัตกรรมอีกประเภทหนึ่งทางเลือกที่ยัง เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางทาง จังหวัดอุตสาหกรรมเป็นหลักแต่ว่ายังมีบางพื้นที่ที่ยังไม่รู้จักวัสดุประเภทนี้นะครับก็ก็เป็นความท้าทาย อันหนึ่งของเราที่จะต้อง แนะนำให้ความรู้นะครับก็เลยมองว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยก็คือ ให้ความรู้มาที่ จุดเริ่มต้นที่กับน้องๆนักศึกษานะครับแล้วก็จะมีลักษณะคือเวิร์กช็อปตามมหาลัยบ้างนะครับเท่าที่มีโอกาสจะเป็นไปได้เพราะว่ามันต้องให้ความรู้ความเข้าใจ อย่างอย่างที่คุณพี่ว่าคือวัสดุมันต้องเข้าใจว่ามันแต่ละวัสดุมันถูกพัฒนามาแก้ปัญหาคนละแบบนะครับแล้วก็ทุกวัสดุมี มีข้อจำกัดในการใช้งานเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งเข้าใจตัววัสดุ มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราใช้งานได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นที่พึงพอใจของ ของสุดท้ายก็คือผู้ใช้ผู้อยู่อาศัยนะครับ ทางวัสดุนิยมเราก็จะพยายามพัฒนาวัสดุทดแทนไม้เทียมนะครับ ให้ครอบคลุมมากขึ้นเรื่อยๆอีกหนึ่งที่สำคัญคือตลาดบ้านบ้านเราครับเมืองไทยอ่ะ วัสดุของเราครับเป็นเป็นพลาสติกคอมโพสิตที่ที่เน้นใช้งาน outdoor นะครับก็จะมีพวกงานสวนงานปิดผิวอาคารภายนอกนะครับถึงแม้ว่าตัวพลาสติกพลาสติกคอมโพสิตของเราจริงๆภายในก็มีเพียงแต่ว่าตัวตัวที่น่าสนใจคือตัวงานภายนอกเพราะว่าบ้านเราจริงๆแล้วเป็นตลาดปราบเซียนพอสมควรเพราะว่าอากาศร้อนชื้นเพราะฉะนั้นตัวสินค้าที่ทดแทนไม้จริงอ่ะก็ก็จะต้องเจอข้อจำกัดค่อนข้างยากนะครับก็โจทย์ที่ที่ได้ได้โอกาสเข้ามาร่วมงานกับทางทางทางสถาปัตย์ลาดกระบังนะครับก็คือเอ่อเราได้นำเสนอสินค้าอยู่ประมาณสามกลุ่มนะครับเอ่อกลุ่มหลักๆของเราคือพลาสติกคอมโพสิตที่ที่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปในงาน decking นะครับงานปูพื้นอย่างข้างนอกนี้ก็เป็นเป็นวัสดุของทางเราที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็ใช้ในโครงการด้วยอันที่สองก็คืออลูมิเนียมคอมโพสิตของเราจะเป็นลักษณะคือเอาตัวพลาสติกมา coat ที่เป็นลักษณะเคลือบข้างนอกอีกทีหนึ่งแล้วก็มีมีนวัตกรรมที่เป็นสิทธิบัตรในการทำ texture ให้เหมือนไม้จริงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลักษณะเสี้ยนไม้จริงผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงนะครับก็กลุ่มที่สามอันนี้เป็นกลุ่มความภูมิภูมิใจของตัวบริษัทมากก็คือตัว Upcycle นะครับที่ที่เอามาทำเป็นบล็อกปูพื้นนะครับที่จะเป็นส่วนองค์ประกอบของทางเดินก็เเราค่อนข้าง หลังจากที่เราทำงานวิจัยกับทางทางมหาลัยนะครับเเราค่อนข้างเข้าใจว่าเราน่าจะเป็นรายแรกที่เอาตัวพลาสติกคอมโพสิตเพราะส่วนใหญ่ในในการ upcycle recycle ทั่วไปจะเป็นพลาสติก การคัดแยกพลาสติกหลังจากนั้นค่อยเอาไปทำการทำ product อีกทีหนึ่งแต่ว่าน้อยรายแม้กระทั่งงานวิจัยจะยังไม่ค่อยมีตัวเอาพลาสติก bio composite นะครับมามาทำการ upcycle เพราะว่ามันเป็น มันเป็นการเอาวัสดุสองอย่างที่องค์ประกอบแล้วก็คุณสมบัติแตกต่างกัน เลยนะครับเอากลับมา upcycle อีกทีหนึ่งก็เราเราได้ทำงานวิจัยสำเร็จแล้วก็ไปประกวดงานนวัตกรรมกับทางวชที่ที่งานนวัตกรรมที่ฮ่องกงก็ได้รางวัลมานะครับก็เลยเอากลับมาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ได้มีโอกาสนำมานำมาใช้กับโครงการนี้ด้วยเพราะหวังว่า มันไม่ใช่แค่กำจัดขยะ พลาสติกคอมโพสิต ของอุตสาหกรรมพลาสติกคอมโพสิตในบ้านเราเท่านั้นซึ่งปัจจุบันไม่มีระบบกำจัดอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นหวังว่ามันจะเป็นเป็นตัวอย่างที่ที่ทำให้เห็นว่ามันสามารถนำกลับมาใช้แล้วสนับสนุนแนวคิด Circular Economy จริงๆ แล้วก็อยากให้น้องๆนักศึกษาได้ได้มีโอกาสเห็นวงจรของมันว่าจริงๆ นอกจากผลิตภัณฑ์ตั้งต้นที่ถูกเอามาทำแล้วอ่ะมันมันไม่ได้ไปไหน มันสามารถเอากลับมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่ยังอยู่ในการในการออกแบบหรือการใช้งานในในกลุ่มอุตสาหกรรมตกแต่งได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห นี่นี่แค่เลคเชอร์หน่อยๆเองนะคะความรู้ทั้งนั้นขอเสียงปรบมือให้กับวัสดุนิยม ซึ่งเป็นผู้ประกอบการแต่จริงๆบอกว่าใช้ความรู้นะคะตั้งแต่ทำ